สวัสดีครับ พี่พี เอฟ ซี IZE USED CAR ใครที่พลาดคันที่แล้วครับ วันนี้น้องมีรถคัดพิเศษเกรด A อยากจะนำเสนอ หนึ่ง คันนะครับผมสำหรับรถยนต์ปีใหม่ๆ ราคาเบาๆ ประหยัดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม รถยนต์อายุไม่ถึง สิบ ปี อึดถึกและทน รูปโฉมทันสมัย อุปกรณ์ต่างๆ ออปชั่นต่างๆ มีมาให้ล้นหลามนะครับ คันนี้คือ Toyota New Altis หนึ่งจุดแปด ตัว V ปี สองพันสิบหก Navigator รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ้าของเดิมประกอบอาชีพรัฐวิสาหกิจ ออกรถใหม่ป้ายแดงจึงนำคันนี้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆ เอฟ ซี IZE USED CAR ที่ชอบรถอึดถึกและทนเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้คือ Toyota Altis นะครับ New New Altis ปี สองพันสิบหก นะครับผม มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เปิดตัวออกห้างมา หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาทนะครับหนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาท แต่ปัจจุบันราคาตลาดอยู่ที่ สามแสน สี่แสน กว่าบาทนะครับ แต่ซื้อจากกับ IZE USED CAR ทั้งทีจัดโปรโมชั่นเบาๆให้อยู่แล้ว ในราคา สามแสน กว่าบาท ได้รถคัดพิเศษเกรด A ไปแบบนี้เลยนะครับ ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผม ตัวบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่เคยแกะสักตัวนะครับ ไม่เคยมีการเฉี่ยวชนหนักหรืออุบัติเหตุหนักแต่อย่างใด เป็นสีดำเดิมจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนสีไม่เคยติดแก๊สนะครับ ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ New Altis หนึ่งจุดแปด Navigator มีกูอ่ามีแมปเดิมๆของศูนย์มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปจากออปชันด้านนอกนะครับ ออปชันด้านนอกก็จะมีด้านหน้าจะเป็นไฟลูกแก้ว ไฟลูกแก้วหรือไฟโปรเจคเตอร์เดิมจากโรงงาน มี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกนะครับผม นี่นะฮะสวยงามไฟหน้าสวยนะครับ เราขัดเคลือบให้หมดแล้วนะครับ รถคันนี้เราจัดการเก็บงานต่างๆ ให้ครบหมดแล้ว ถอดซักถอดฟอกถอดสปา ขัดเคลือบเซรามิก ลงน้ำยาเคลือบแก้วให้เรียบร้อยเอาไปพร้อมใช้งานไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมครับผม หน้าแม็กสวยงามนะครับผม ยางดอกยังหนา ปีไม่ลึกยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโล เป็นดิสเบรกแบบสี่ล้อ เอ บี เอส ครบนะครับ ด้านกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผม นี่นะฮะ กุญแจเป็นระบบแบบ keyless นะครับผม ใส่กระเป๋านะครับ กดปุ่มปุ๊บปลดล็อก เสียบปุ๊บปลดล็อกนะครับผม นี่นะฮะ ภายในก็หรูหราตามสไตล์ของ New Altis นะครับผม ภายในจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า อันนี้เป็นเรื่องปกติ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะหนังเดิมจากโรงงานเป็นหนังแท้นะครับผม ไม่ฉีกไม่ขาด มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก มีปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆ ที่ลิงก์กับหน้าจอ มีแดชบอร์ด มีจอเดิมมาจากโรงงาน มีกล้องถอยหลังติดมาให้เดิมๆจากโรงงาน พร้อมกูอ่าพร้อม map นะครับ พร้อม Navigator เดิมจากโรงงานนะครับ มี cruise control นะครับผม หน้าจอสามารถเล่น ยู เอส บี ลิงก์มือถือนะครับ ลิงก์บลูทูธทุกอย่างได้หมดนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่ง หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless แค่กด กดปุ่ม กดปุ่มก็อันนี้เลยนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มก็สตาร์ท แค่สตาร์ทเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไขนะครับผม เลขไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่น กับ สองพัน โลนะครับ ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Toyota ทุกระยะ เพราะฉะนั้นอะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้ของ Toyota ครับผม ส่วนด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เป็นเบาะหนังแท้ เบาะด้านหลังสภาพดีมากๆ แทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ตึงๆ ฟูๆ แบบนี้เลยนะครับผม มีที่พักแขนสำหรับตรงกลาง มีที่วางแก้วอยู่ด้านใน มีม่านด้านหลังแบบดึงนะครับผม และที่สำคัญเบาะด้านหลังตัวนี้นะครับ สามารถพับราบลงมาได้ สามารถใส่ของจากห้องสัมภาระที่ยาวๆ ที่มีขนาดยาวเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวห้องโดยสารได้เลยนะครับ ผ้าหลังคาก็สะอาดสะอ้านนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ออติสอยู่แล้วนะครับ สามารถปลดล็อกผ่านฝากระโปรงท้ายได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ มันก็จะเด้งแบบนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ กว้างขวางใส่ของได้เยอะ มีแอโรกาดมาให้ รางน้ำฝนซ้ายขวา เม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานครับผม ฝากระโปรงท้ายน็อตไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยโดนกระแทกท้ายแต่อย่างใดนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผม นี่นะฮะ หลุมอะไหล่สวยงามไม่มีการอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใด ยางอะไหล่แม่แรงมีมาครบ ยาแนวทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมบอกเลยนะครับ คันนี้จัดมาทั้งทีจัดมาให้แบบพิเศษเลยนะครับ ใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับ คันที่แล้วว่าสวยแล้ว คันนี้สวยกว่าคันที่แล้วอีกนะครับ คันที่แล้วปี สิบห้า อยู่วันเดียวไปนะครับ คันนี้ได้ปี สิบหก ด้วยนะครับ สเปคเดียวกันเลยนะครับ ได้ปี สิบหก ใหม่กว่านะครับ นะฮะ ใหม่กว่า ใหม่กว่า หนึ่ง ปีนะครับ และได้เป็นสีดำด้วยนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม เหยียบเบรกนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ คันนี้เป็นเครื่องแบบ Duo วี วี ที ไอ นะครับ เป็นเหมือนรถในโมเดลปัจจุบันนะครับผม ในโมในโมเดลปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ อยู่แล้วนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องตัวเนี้ยสิบอ่า เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม อัตราสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรตามสเปคที่ศูนย์เขาให้มานะครับ แต่ถ้าวิ่งนอกเมืองก็อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับผม ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ เบ้าโช้คซ้าย เบ้าโช้คขวา คานข้าง คานขวา คานหน้า ฝากระโปรงหน้า ทุกอย่างเดิมๆนะครับ ไม่มีการไขน็อตแกะน็อตแต่อย่างใดนะครับผม สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบครับผมเนี่ยฮะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้เลยนะครับ ได้รถปีใหม่ๆ ที่น้อยนะครับ อายุไม่ถึง สิบ ปีในราคาแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ นี่นะฮะ เข้าไปอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของออติสอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็จะลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ พวงมาลัยก็ที่หน้าจอก็จะมีบอกว่าประตูไหนเปิดนะครับผม ประตูไหนปิดนะครับนี่ฮะ หน้าจอก็ลิงก์ทุกอย่างได้ มี navigator เดิมๆจากโรงงานมาให้นะครับผม นี่นะครับ มี map ต้องเปิด map อะไรสักอย่างมันเปิด map เปิดยังไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูกล้องก่อนนะมีกล้องถอยหลังมาให้กล้องก็ชัดนะครับผมอันนี้เป็นกล้อง built-in เดิมๆจากโรงงานมาให้เลยนะฮะ วิทยุก็เสียงดีนะครับผม วิทยุก็เสียงดีนะครับ เดี๋ยวผมผมก็เอาโอเค ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน นี่นะครับมี map มาให้จากศูนย์นะครับ map ค่อนข้างเสถียรนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถดู map ได้นะครับผมนี่นะฮะ สวยงามนะครับเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนี่ก็ถือว่าภายในก็กว้างขวางและสบายกระจกอยู่ในกระจกมองหลังนี่คือตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับมันจะขึ้นคำว่า auto นะครับแล้วผมขออนุญาตคาด belt นะฮะ นี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับผมรถภายในหรูหรามากๆนะครับผมหรูหราจริงๆนะครับผมนี่นะฮะเป็นรถใหม่อ่ะพูดง่ายๆนะครับเป็นรถใหม่นะฮะรถใหม่มากๆอายุไม่ถึงสิบปีนะครับฟิล์มรอบคันนี้ก็เป็นลามิน่าด้วยนะครับติดมาอย่างดีเลยนะครับเจ้าของเก่าก็ติดมาอย่างดีเฉพาะฟิล์มเนี่ยก็หลักเป็นหลักหมื่นนะครับหมื่นกับหมื่นสองหมื่นต้องมีอยู่แล้วนะครับสำหรับลามิน่าเซรามิกนะครับลามิน่าเซรามิกนะครับประมาณหก สี่สิบ หกสิบรอบคันนะครับผม ก็ดูความเป็นแบบ privacy ดีนะครับ ตัว กระจกนะครับเป็นกระจกโตโยต้าเดิมทั้งคันนะครับรอบคันเดิมทั้งหมดนะครับกระจกไม่เคยเคลมไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยเปลี่ยนสะเก็ดหินหรืออะไรนะครับสติกเกอร์คำเตือนต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับรถอยู่ในสภาพจากออกห้างป้ายแดงวันมายังไงปัจจุบันอยู่อย่างนั้นมีแค่ริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเท่านั้นเองแต่ไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนรถเอาไปพร้อมใช้งานช่วงล่างดีมากๆใช้คำว่าดีมากๆนะครับแอร์เย็นฉ่ำสีสวยมากๆนะครับผม perfect นะครับภายในก็สวยนะครับภายในนี่สวยมากๆเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทเลอร์เชื่อเถอะครับลองเปรียบเทียบราคาในตลาดดูก่อนนะครับผมบอกเลยนะครับรถผมถูกกว่าในตลาดแน่นอนครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับลองเอารถกับสภาพไปเปรียบเทียบราคาในตลาดดูก่อนได้เลยนะครับชอบที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับไม่ว่ากันนะครับดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้นะครับอยากมาทดลองขับมาทดลองขับที่ร้านได้อยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้เรามีบริการสไลด์ส่งถึงบ้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยรีวิวผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนประการใดไปขออภัยมาณที่นี้นะครับบางครั้งอาจจะตะกุกตะกักนะครับเพราะว่าผมก็รีวิวไปตามสเปครถบางครั้งอาจจะพูดไม่หมดนะครับเพราะว่าออปชั่นมันอาจจะเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเรารีวิวหลายคันแล้วก็ไม่มีสคริปต์นะครับอะไรบอกได้เราก็คิดสดตรงนี้เราก็รายงานตามตรงแบบตรงนี้เลยนะครับอะไรที่เราเห็นในหน้าจอ feeling ในการขับเป็นยังไงทุกอย่างเป็นยังไงเราก็พูดไปแบบนั้นนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับผมเนี่ยนุ่มมากๆนะครับโยนสะพานเส้นขอบถนนอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นน่าใช้งานอึดถึกทนไม่จุกจิกอะไรหาง่ายแล้วใช้งานเป็นรถมือสองนะครับผมบอกเลยอันนี้เอาไปใช้งานนะครับสักสิบปีสิบสองปีสบายๆนะครับหรือสิบห้าปีสบายๆใช้งานกันยาวๆได้เลยครับขอบคุณครับ